สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพอทีวีทุกคนกันเลยนะคะ ก็คงจะโชคดีกันไปตามๆกันนะคะ เมื่อวานนี้ผลหาอาผล <coughs> ขอโทษจ้ะผล เลขรัฐบาลไทยก็ออกที่แปดเจ็ดสามนะคะสามตัวบน เลขล่างก็ออกที่เจ็ดสามค่ะ ใครที่ได้ดูช่องสาวดำพารวย ช่องเย็นจิตพอทีวี ช่องดำมหาเสน่ห์ channel ก็ คงจะถูกไปตามๆกันนะคะ เพราะว่า สามช่องนี้แตกกระจุยกระจายโดยเฉพาะสูตรของสาวดำค่ะ เข้าสามตัว สามตัวตรงก็มีสามตัวโต๊ดก็มี เข้าทั้งหมดเจ็ดสูตรนะคะงวดนี้เข้าเจ็ดสูตร สาวดำทำแปดสูตร ไม่เข้าสูตรเดียวค่ะ เข้าเจ็ดสูตรมีหลักฐานชัดเจนนะคะ แล้วก็เลขพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้ให้มาหางเดียวก็เข้าที่เจ็ดสาม เลขพ่อปู่เจ๊กก็ให้หางเดียวก็เข้าที่เจ็ดสามนะคะ แล้วก็มีเลขของปู่วัดป่าอุดรก็เข้าเจ็ดสาม แต่ที่ของท่านเข้าสามตัวทีไรท่านลืมส่งให้สาวดำทุกที นะคะ แล้วก็เลขของปู่สี่ห้าหรือว่าพระอาจารย์ต้นเศรษฐีนะคะ เข้าเจ็ดสามตรงๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอีกนะคะก็คืออาจารย์พลกทมเข้าห้างวดติด นะคะ เป็น ดาวประจำช่องเย็นจิตพอทีวีคอมโบดำมหาเสน่ห์ channel สาวดำพารวยทั้งสามช่องนี้นะคะ กราบขอบพระคุณอย่างมากค่ะสำหรับ FC ที่ติดตามสาวดำมาตลอด นะคะ หลายๆท่านเลยก็ได้ถูกก็ได้โอนเงินมาให้ร้อยหนึ่งสองร้อยห้าร้อยกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ขอให้ทุกคนถูก ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวย ตามดูดีๆนะคะ สูตรของสาวดำไม่เคยพลาดนอกจากออกเบิ้ลและออกหาม มีหลักฐานชัดเจนย้อนเข้าไปดูได้สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่นะคะ FC ที่เข้ามาใหม่ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ ดูดีๆนะคะว่าที่โดยเฉพาะ FC ที่เป็นแฟนคลับของเย็นจิตพอทีวีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็จะรู้ว่าสาวดำเป็นคนพูดตรงไปตรงมาชัดเจนนะคะทำอะไรก็ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้น FC คนที่เข้ามาใหม่ย้อนดูได้เลยนะคะ ทุกงวดเข้าทุกงวดค่ะ เลขของสาวดำเข้าทุกงวดนะคะ เลขสี่ตัว มาจับเป็นเลขสามตัวได้แค่สี่หางก็เข้าเต็มๆนะคะแปดเจ็ดสามหรือแปดเจ็ดหรือแปดสามเจ็ดก็ถือว่าเข้านะคะ เพราะว่าก็ซื้อในเว็บในวาร์ปมั่งนะคะ ส่วนมากจะแล้วก็สองตัวก็เข้า ถ้าเข้าสามตัวก็จะต้องเข้าสองตัวด้วยนะคะ งวดนี้ก็รวยกันเลยเพราะว่าเจ็ดสามเข้าทั้งบนทั้งล่าง และเข้าสามตัวอีกนะคะสำหรับของ เย็นจิตพอทีวีหรือว่าของสาวดำพารวยนะคะ มีหลักฐานชัดเจนงวดนี้เข้าเจ็ดใบกับผิดใบเดียว เข้าเข้าเจ็ดสูตร ผิดสูตรเดียวนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยได้ดูเข้ามาใหม่ก็ย้อนย้อนเข้าไปดู เข้าไปดูแล้วก็ย้อนดูย้อนเห็นย้อนฟัง แล้วก็ย้อน เอ้าว่าเป็นย้อนนอนนะ <laughs> ย้อนย้อนไปดู ย้อนไปดูแล้วก็จะเห็นว่ามีหลักฐานชัดเจนนะคะ บางท่านก็แคปเอาไว้ บางท่านก็ไม่แคปเอาไว้เพราะสาวดำบอกประจำว่าช่วยช่วยแคปเอาไว้หน่อย แคปไว้ค่ะ เพื่อจะได้เป็นหลักฐานชัดเจนว่าสูตรสาวดำเข้าจริงไหม นะคะสำหรับคนที่ ไม่ซื้อสูตรเนี่ยนะคะโดยเฉพาะสูตรของสาวดำเนี่ยสาวดำเชื่อว่าท่านซื้อของหลายเจ้าหลายคนหลายช่อง บางคนหมดไปเป็นหมื่นค่ะ บางคนก็หมด ไม่ต่ำจาก สองพันละอะ สองพันบาทน่ะ บางคนก็ ห้าพันบาท บางคนก็หมื่น บางคนถึงสี่ห้าหมื่น ถ้าคุณซื้อขนาดนั้นนะคุณมาซื้อสูตรของสาวดำเถอะนะคะ แล้วคุณจะไม่มีขาดทุนค่ะ อ่าบางสูตรก็สี่สี่หาง บางสูตรก็สิบหาง บางสูตรยี่สิบหาง ก็มีแค่นี้แหละค่ะ แต่ว่าตัวเลขมันจะไม่เหมือนกัน แล้วมันก็เข้าเจ็ดสูตร นะคะ ที่สาวดำพูดเนี่ย คืออยากจะให้ท่านถูกเพราะสาวดำรู้ดี ว่าคนที่ชอบเล่นยังไงยังไงก็เลิกไม่ได้นะคะพอถึงเวลามันก็ตะหงิดตะหงิดมันอยากซื้ออะค่ะทำไมถึงอยากซื้อเอ้าก็เพราะว่า เศรษฐกิจไม่ดีบ้านเมืองอยู่ในสภาพแบบนี้ คนไม่เคยเล่นแต่ก่อน เดี๋ยวนี้ก็เล่นนะคะ เพราะว่าดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดนะคะ แต่ที่สาวดำพูดเนี่ย เดี๋ยวนี้นะคะ มันมีซื้อในเว็บห้าบาทก็ได้สามบาทก็ได้ แล้วมันไม่มีขาดทุนค่ะ สาวดำก็อยากจะขอบอกว่าเป็นสะพานบุญนะคะ ถูกแล้วท่านไม่ไม่ไม่ส่งมาให้สาวดำก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แล้วแต่น้ำใจส่งค่าน้ำค่าไฟให้ แล้วก็มีลูกเล็กนะคะ ชื่อชื่อเล็กที่อยู่ในไลน์เนี่ย แล้วโอนมาให้คุณแม่ สาวดำห้าพันบาทนะคะ บางท่านก็โอนมาหมื่นหนึ่งซึ่งพี่ผู้ชายชื่อภาษาอังกฤษไม่รู้จะชื่ออะไร อันนี้เขาถูกจริงค่ะ เขาบอกว่าผมไม่เคยตามเลขไหนเลย ผมตามแต่สูตรของคุณสาวดำนี่แหละ แล้วเขาซื้อเขาชอบสามสูตรเขาซื้อสามสูตร ดวงเขาดีเขาก็ไปถูกเอาไอ้สูตรที่มันเข้าอ่ะทั้งสามสูตรเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจจริง เพราะว่าตัวเลขตัวตัวแนวทางน่ะนะคะ แนวทางเลขรัฐบาลเนี่ยนะคะ คือสาวดำก็ตั้งคือเราก็ตั้งใจทำทุกๆคนแหละค่ะ คนที่ทำสูตรอ่ะ คนที่หาหวยก็เหมือนกัน เอฟ ซี ทุกช่องก็ตั้งตั้งใจเอา นะคะ มาสร้างวาแต่วันนี้ ไอ้ ไอ้ไอ้นี่มันอันมือไอ้นั่นลงพี่น้อง ไอ้รถตกหลุมพี่น้อง รถตกหลุม <laughs> ค่ะ คนที่ เป็นเจ้าของช่องทุกคนแล้วค่ะไปหาตรงนั้นตรงนี้ไปตลอนตลอนตลอนเพราะสาวดำก็เคยไปมาแล้ว นะคะ ไหนจะค่ารถไหนจะค่าโรงแรมค่าน้ำมันนะคะค่าอยู่ค่ากิน นะคะ ก็ใช้ทุนเยอะนะคะก็ก็ดิ้นรนไปเพื่อที่อยากจะให้ เอฟ ซี ของตัวเองเนี่ยได้ถูก นะคะก็ไปหาตัวเลขนะคะ ไปตามล่าหาตัวเลขเพื่อที่จะให้ เอฟ ซี ของตัวเองถูกนะคะทุกคนล่ะค่ะดิ้นรนเพราะอยากจะให้ เอฟ ซี ของตัวเองถูก สาวดำก็พยายามคิดค้นสูตรขึ้นมานะคะกว่าจะถึงวันที่สาวดำทำได้สำเร็จนี่ก็ไม่ใช่เวลาน้อยๆเลยนะคะ โอเคเรื่องสูตรไอ้ไอ้ฮานอยเนี่ยสาวดำถือว่าเป็น ถือว่าผ่านฉลุยเลยค่ะ ในสูตรฮานอยตอนนี้สาวดำก็คลำคลำหาคลำหาไอ้สูตรสามตัวของหวยรัฐบาลไทยเนี่ยถ้า เอฟ ซี เป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ประจำของเย็นจิตพอดีก็คงจะทราบดีนะ ไม่เคยถูกเลยนะคะทำมาเนี่ยเพิ่งจะมาเพิ่งจะมาห้าหกงวดเนี่ยค่ะเริ่ม เข้าห้าหกงวดเนี่ยค่ะเข้าหกสูตร เข้าหกสูตรเจ็ดสูตรอย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็เลยมั่นใจว่าโอ้คำทางถูกแล้วนะคะ คลำหาเลขสามตัวนี่ถูกแล้ว เพราะฉะนั้นก็ฝากบอกทุกๆท่านฝาก กดไลค์กดแชร์นะคะกดไปเพื่อเป็นกำลังใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกด กระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่สำคัญก็เป็นสะพานบุญด้วยกันนะคะกดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นเขาซื้อเขาได้ถูกนะคะคนที่มีตังน้อยก็ถูกน้อยคนที่เขามีตังเยอะเขาก็ถูกเยอะเราก็ได้บุญนะคะ คือถ้าว่าสาวดำไปพูดเองไม่มีหลักฐานเนี่ยสาวดำไม่เคยหรอกค่ะทุกอย่างจะต้องมีหลักฐานชัดเจนนะคะสำหรับเย็นจิตพรเทวีคนนี้นะคะก็เป็นคนชัดเจนเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาและก็ท่านเชื่อได้นะคะที่เย็นจิตพูดมีหลักฐานชัดเจนทุกอย่างนะคะตอนนี้สาวดำก็กำลังเดินทางกลับจากอรัญญประเทศมาแสดงในงาน อ่าทำบุญบ้านเฮาเอิ้นว่าทำบุญเจ็บดูกหรือว่าเฮ็ดทำบุญหาพ่อหาแม่ค่ะ ก็ขอแสดงความดีใจกับ อ่า ลูกหลานของคุณพ่อคุณแม่ท่านชื่อ คุณแม่คุณแม่นางนะคะแล้วก็คุณคุณพ่อบุตรนะคะ นามสกุลในสาวดำจำไม่ได้เมื่อคืนนี้สาวดำก็ได้รางวัลเยอะนะคะได้รางวัลน่าจะเกือบ สองพัน หรือ สองพัน นี่แหละสาวดำก็ยกถวายคือยกทำบุญนะคะทำบุญกับเจ้าภาพเพื่อที่เขาจะได้ใส่ซองถวายพระสงฆ์องค์เจ้านะคะหรือเขาจะทำอย่างไรก็แล้วแต่สาวดำถือว่าทำบุญร่วมกันค่ะเกิดมาแล้วนะคะ ทุกที่แหละค่ะไม่ว่าจะเป็นงานวัดงานกุศลผลบุญอะไรก็แล้วแต่นะคะ สาวดำได้รางวัล ก็จะก็จะทำบุญต่อทั้งหมดค่ะ ถ้าสมมติไปงานแต่งนะคะไปงานแต่งก็จะได้รางวัลมานั้นสาวดำก็จะ เอาไปซื้ออาหารซื้อผลไม้ซื้อดอกไม้ธูปเทียนถวายวัดนะคะ อ่าเราทำบุญร่วมกันสาวดำไปที่ไหนก็จะ ผูกมิตรสัมพันธ์เป็นญาติกันนะคะเป็นญาติกันรักกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันเกิดชาติหน้าฉันใดนะคะถ้าเราได้เกิดเราก็จะได้เป็นญาติกันในสิ่งในทางที่ดีเพราะเราทำบุญกุศลร่วมกันนะคะ เอฟ ซี ที่ให้เงินสาวดำมาก็เป็นสิทธิ์ของสาวดำแล้วสาวดำก็ยกถวายบุญท่านก็ได้บุญอีกค่ะคือเรียกง่ายๆว่าได้บุญสองต่อค่ะท่านอ่า เอฟ ซี ให้เงินรางวัลด้านหน้าเวทีมาท่านก็ได้บุญสาวดำเอาไปทำบุญทุกบาทที่ท่านให้มา ท่านก็ได้บุญอีกเป็นเป็นได้สองต่อนะคะ อ่าได้สองต่อทุกคนค่ะนะคะนั่นแหละก็คือเป็นบุญกุศลนะคะใน ภพนี้ชาตินี้สาวดำก็ อะไรก็แล้วแต่ก็ต้องทำบุญเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตนะคะเพราะเอ่อเป็นสะพานบุญของเราเมื่อภพต่อไปนะคะ แล้วก็ขอบคุณไปยัง เอฟ ซี นะคะที่ติดต่องานแสดงมานะคะผมบอกว่างานแต่งนะคะเมื่อคืนนี้ว่างานแต่งเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไลน์มาบอกว่าเป็นงานแต่งวันไหนเดือนไหนปีไหนเออไม่ใช่ปีไหนปีนี้เดือนนี้เอ้ยไม่ใช่เดือนนี้เดือนปีนี้ค่ะแต่เดือนไหนยังไม่ทราบขอบคุณค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ดติดต่องานแสดงได้ที่เย็นจิตพรทีวีค่ะ หรือว่า เอฟ ซี ของน้องสาวน้องเจ๊แดงนะคะก็ติดต่อไปที่เจ๊แดงได้เลยนะคะ ค่ะสาวดำก็มีมีเท่านี้นะคะที่ท่านจะติดต่องานติดต่อได้เฉพาะกับเย็นจิตพรทีวีและเจ๊แดงเท่านั้นนะคะ อ่าสองเบอร์นี้สองคนนี้นะคะติดต่อเย็นจิตพรทีวีได้โดยตรงกับเจ๊แดงค่ะเจ๊แดงคนเดิม นะคะเจ้าของช่อง YouTube แล้วก็ติดต่อได้ที่เย็นจิตพรทีวีติดต่อได้แค่สองเบอร์และสองคนเท่านี้นะคะสำหรับงานการแสดงสาวดำก็รับไม่แพงค่ะดีใจที่ได้ไปเห็น แฟนเพลงของตัวเองนะคะไม่ว่าใครเนาะมันก็มีกำลังใจเนาะ เราร้องเพลงมาตั้งสี่สิบห้าสิบปีทั้งชีวิตเลยอ่ะ ก็ไม่นึกว่าเออเราอายุมากแล้วแฟนคลับเราก็ยังเหนียวแน่นอยู่มันก็ทำให้เรามีกำลังใจค่ะไม่ว่าใครทั้งนั้นเหมือนที่ท่านตามนะคะตามเลขทุกช่องทุกช่องทุกช่องถ้าช่องไหนถูกบ่อยๆเราก็มีกำลังใจตามใช่ไหมล่ะอย่าลืมนะคะช่องเย็นจิตพอทีวีคอมโบสาวดำพารวยดำมหาเสน่ห์ channel นะคะตอนนี้ก็กำลังกำลังดังกำกำลังดังเลยค่ะไอไอเรื่องสูตรสามตัวของสาวดำเนี่ยสูตรสามตัวบนนะคะและสองตัวบนล่างนี่ของเย็นจิตพอทีวีของสาวดำพารวยเนี่ยเข้าทุกงวดค่ะ อย่าลืมนะคะว่าสิบตัวเนี่ยอย่าคิดว่ามันเยอะนะคะในเลขสามตัวเนี่ย นะคะเดี๋ยวนี้เขาไม่ไป นั่นหรอกค่ะเพราะมันอั้น แล้วอีกอย่างพอได้ปุ๊บคุณรีบซื้อเลยค่ะในเว็บอ่ะรีบซื้อเลยค่ะ นะคะ งวดนี้ก็บอกตามตรงนะคะว่า งวดงวดก่อนๆโน้นนะคะที่แม่ย่าศรีดาจันให้น่ะสาวดำก็พิมพ์ส่งให้ในไลน์นะให้ในไลน์กลุ่มให้ในไลน์เลยแล้วแถมยังพิมพ์บอกไปร้อยคูณร้อยอีกต่างหาก นะคะเอาเราก็พูดกันตามความเป็นจริงเนาะศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ดค่ะ เมื่อคืนนี้ขอบคุณไปยัง FC มากๆเลยนะคะที่ให้กำลังแรงใจนะคะขอบคุณท่านเจ้าภาพมากๆค่ะสำหรับลูกสุรพีนะคะ ลูกสะ ลูกสะใภ้ของ อ่าเจ้าภาพนะคะก็คือเขานั่นแหละที่เป็นเจ้าภาพร่วมกับพี่น้องญาติโกโหติกาโอ้เห็นแล้วก็อบอุ่นเนาะอ่า เห็นแล้วก็อบอุ่นค่ะ วันพรุ่งนี้สาวดำจะลงสูตรให้นะคะ ลงสูตรให้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสูตรเข้าเราก็จะได้บุญที่เราแชร์ไปให้คนโน้นคนนี้เขาจะได้ซื้อแต่ตัวละ โอ้ยแต่ตัวละบาทสองบาทก็ สมมุติว่าสาวดำลงไปแปดสูตรเนี่ยคุณซื้อตั้งแปดสูตร อ่าสูตรละห้าบาทอ่ะ หรือว่าสูตรละบาท คุณก็มีกำไรก็เพราะมันเข้าสูตรแต่ละงวดมันเข้าหกหกสูตรเจ็ดสูตรอะนะคะ อ่า กำไรก็เป็นหมื่นนะคะนะคะอ้าว พูดกันมาพอสมหอมปากหอมคอพอสมควรนะคะตอนนี้ก็กำลังจะเข้าอะไรเนี่ยกบินบุรี นะคะออกจากอรัญญประเทศที่แสดงเมื่อคืนนี้ติดชายแดนแล้วค่ะออกจากอรัญญประเทศไปอีก เกือบยี่สิบกิโลค่ะสิบเจ็ดกิโล นะคะแล้วตอนนี้ก็มาแล้วกลับมาถึง วัฒนานครถึงสระแก้วแล้วก็กำลังจะถึงกบินบุรี ถึงกบินบุรีแล้วก็จะต้อง เลี้ยวไหนล่ะขวา เลี้ยวขวาเพื่อที่จะไปโน่นละค่ะ อ่าวังน้ำเย็นปักธงชัยโคราช นะคะ เลี้ยวออกจากโคราชก็ไปโน่นละค่ะพิมาย ผ่านสี่แยกสามแยกพิมายแล้วก็เข้าโน่นละค่ะ อำเภอคงแล้วก็เข้าโน่นละค่ะ อำเภอศรีดาแล้วก็อำเภอเมืองพลแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าอำเภอแวงน้อย อ่าแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปบ้านตัวเองบ้านละหานนาตำบลละหานนาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นหมายเลขโทรศัพท์เย็นจิตพอทีวีเจ้าภาพจะจัดงานการอะไรก็แล้วแต่โทรมาได้นะคะศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ด นะคะศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ด นะคะแล้ว อีกเบอร์ ศูนย์ เก้า หก สี่ หนึ่ง แปด สาม แปด เก้า เจ็ด ขอทุกท่านโชคดีนะคะตามต่อนะคะพรุ่งนี้สาวดำจะลงให้ทันทีค่ะสำหรับสูตรนะคะ